สวัสดีค่ะ วันนี้ตัวเล็กพามาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ มาถึงยายปุ่นก็เอาหญ้าให้วัวเลยนะคะ วัวของเราก็ชะเง้อชะแงะรอเลยค่ะ ดูสิคะวัวกินหญ้าใหญ่เลยค่ะ น้องลายแดงก็กินหญ้าเก่งมากๆเลยค่ะ แม่ด่างของเราก็กินเยอะมากๆเลยจ้า แล้วก็มีพี่500หูรั่วนะคะ เนี่ยพี่500ของเราก็กินเก่งมากๆเลย ส่วนแม่ขาวกินเยอะมากๆเลยตะกละมากๆ เอาอาหารให้วัวเสร็จแล้วยายปุ่นกับน้องชายก็จะไปหาบหญ้าที่พ่อตัดไว้นะคะ อยู่นานู้นนุ่นค่ะ
ก่อนจะไปหาบหญ้ายายปุ่นก็จะพาแวะดูถั่วก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต้นถั่วของเรามี 3-4 ต้นเองนะคะ แต่ว่ามันออกลูกดกมากๆเลยค่ะ ขนาดเก็บไปกินบ่อยแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกอยู่ เห็นไหมคะ ลูกมันเต็มเลยค่ะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อยู่บ้านเราปลูกไว้กินเองนะคะ ไม่ต้องซื้อค่ะ มีอะไรก็ปลูกไปค่ะ ประหยัดเยอะเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่เราเยอะ เดี๋ยวตัวเล็กพาดูผักบุ้งขาวนะคะ นี่ค่ะในน้ำมาค่ะเต็มเลยค่ะ ยอดมันอ่อนๆทั้งนั้นเลย ตัวเล็กอยากกินอยู่ค่ะ แต่ว่าเก็บไม่ถึง น้ำมันลึกมากๆเลยค่ะ เกือบจะล้นบ่อแล้ว นี่จ้าฟักทองของเราก็กำลังออกดอกกำลังมีผลเล็กๆค่ะ เสร็จแล้วยายปุ่นก็จะไปหาบหญ้าแล้วค่ะ มาค่ะตามยายปุ่นไปหาบหญ้ากันเลยจ้า แต่ยายปุ่นบอกว่าเดี๋ยวจะไปแบกฟืนมาก่อนค่ะ เพราะว่าฟืนมันอยู่ไกลมากก็เลยต้องไปแบกฟืนก่อน ยายปุ่นพาแวะดูต้นน้อยนาก่อนค่ะ นี่ค่ะ ลูกมันยังเยอะอยู่เลยนะคะ ขนาดเก็บกินบ่อยแล้ว นู่นค่ะ มีหัวปลีอีกแล้วค่ะ เมื่อวานแม่ก็เก็บไปนะคะ หัวหนึ่งอะแต่ไม่รู้จะทำอะไรกินดีค่ะ ยังคิดเมนูไม่ออกค่ะ ก็เลยปล่อยไว้แบบนั้นก่อนเนาะ นี่คือต้นกล้วยที่มันล้มนะคะ ลูกมันยังไม่แก่เลยนะคะ แต่ว่ามันล้มค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ นี่คือข้าวโพดที่น้องนาทีกับพี่ตะวันปลูกไว้ตอนนั้นนะคะ ส่วนต้นที่มันเล็กๆน่ะ ยายปุ่นเพิ่งปลูกใหม่นะคะ เพราะว่าตอนที่น้องนาทีปลูกตอนนั้นน่ะหนูมันแทะกินหมดเลยค่ะ มันแทะกินเม็ดมันที่อยู่ใต้ดินนะคะ ตอนปลูกน่ะ มันก็เลยเหลือต้นใหญ่แค่เพียงเท่านี้นะคะ อันที่มันมีผลนั่นแหละค่ะ ถ้าหนูไม่แทะกินนะป่านนี้ก็คงออกฝักเยอะน่าดูเลยค่ะ นี่คือต้นกระถินนรงค์นะคะ ดอกมันจะหอมอ่อนๆค่ะ ตัวเล็กชอบมากๆเลย บ้านใครยังมีอยู่หรือเปล่าคะ เดี๋ยวนี้หาดูยากแล้วนะ ต้นกล้วยนาตัวเล็กก็เยอะๆนะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นต้นกล้วยค่ะ ออกลูกตั้งหลายเครือเลยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่สุกค่ะ ไปค่ะ ตัวเล็กจะพาไปดูเขาหอบหญ้ากันค่ะ นาก็อยู่ไกลเกินค่ะ แล้วตัวเล็กจะเดินไปถึงไหมล่ะเนี่ย ไกลเกิน นู่นค่ะ แม่กับน้องชายตัวเล็กเดินนำหน้าไปแล้วค่ะ น้องชายของตัวเล็กเดือนหน้าก็ไปฝึกงานแล้วนะคะ ขณะที่เดินไปขอเก็บบรรยากาศข้างๆทางก่อนค่ะ นี่จ้าท้องทุ่งนาของเราเขียวขจีหมดเลย ตัวเล็กชอบมากๆเลยนะคะ อะไรที่มันเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ มองดูแล้วมันสบายตาสบายใจดีค่ะ ผ่อนคลายดีค่ะ นู่นจ้าน้องชายของเราแบกหญ้ามาแล้วค่ะ
เป็นลูกผู้ชายก็ต้องขยันเป็นธรรมดานะคะ ลูกชาวไร่ชาวนาก็แบบนี้แหละค่ะ ต้องขยัน เสร็จแล้วก็เอามาเทกองกันไว้เลยค่ะ เพราะว่าหน้านี้วัวออกไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เลยต้องอยู่แต่ในคอก นู่นค่ะยายปุ่นแบกฟืนมาแล้วค่ะ
ยายปุ่นของเราก็เก่งมากๆเลยนะคะ ขยันขยันค่ะ น้องชายก็จะไปแบกหญ้าอีกรอบแล้วนะคะ แม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ผ่าฟืนไว้ให้ตัวเล็กเอากลับบ้านก่อนนะคะ ไว้เอาฟืนไปสุมที่บ้านเนาะ พอยายปุ่นผ่าฟืนเสร็จแล้ว ยายปุ่นก็ไปแบกหญ้าช่วยน้องชายค่ะ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่าหอบมาได้เยอะแล้วค่ะ วัวของเราก็กินหญ้าเยอะมากๆเลยนะคะ ขนาดเยอะขนาดนี้ก็ยังกินหมดภายในวันเดียวเลยนะคะ พรุ่งนี้พ่อก็ต้องตัดให้มันกินใหม่ค่ะ เสร็จแล้วก็ไปแบกไว้ให้มันเหมือนเดิมเลย น้อยหน่าต้นนี้ก็ลูกเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย ส่วนน้องชายแบกหญ้าเสร็จแล้วก็ซ่อมเครื่องฉีดยาให้พ่อนะคะ เขาเป็นช่างเนาะเขาก็ซ่อมเป็นทุกอย่างแหละค่ะ ดูต้นน้อยหน่าต้นนี้สิคะ ต้นเล็ก ๆ แต่ว่ามีผลเยอะค่ะ น้องนาทีก็เก็บถึงนะ ที่จริงผลมันเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่ายายปุ่นเก็บกลับบ้านหมดค่ะ ยายปุ่นบอกว่าเก็บไปไว้ให้หลานๆกินค่ะที่บ้าน เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บไปนกกาก็กินหมดอยู่ดีเนาะ ดูสิคะขนาดอันนี้ยังไม่สุกมันยังเจาะกินเลย หน้านี้หน้าน้อยหน่านะคะ ไปทางไหนก็มีแต่น้อยหน่าค่ะ น้อยหน่ามันก็เป็นต้นที่ไม่ค่อยสูงนะคะ ยืนเก็บก็ถึงแล้วค่ะ เพราะว่ามันมีแต่ต้นต่ำๆค่ะ บางทีพ่อก็เก็บไปไว้บ่มนะคะ เวลาอยู่นาไม่มีอะไรกินแกก็เอาออกมากินเนาะอันที่มันสุกแล้วน่ะ มาค่ะ เดี๋ยวตัวเล็กจะพาไปดูต้นฝรั่งค่ะ ต้นฝรั่งของเราก็ไม่ค่อยสูงเหมือนกันนะคะ ต้นเตี้ยๆเองค่ะ ทุกปีมันจะออกผลเยอะมากๆเลยนะคะ ต้นมันอยู่ข้างทางอะเนาะ เวลาคนเขาขี่รถผ่านเขาก็ขโมยเก็บเอาเลยค่ะ เพราะว่าต้นนี้เวลาลูกมันแก่มากๆ ผลมันใหญ่มากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวเล็กเห็นผลหนึ่งค่ะ ก็เลยเก็บมา แต่ว่ามันยังไม่แก่หรอกนะคะ มันยังเขียวอยู่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้กินทันคนอื่นเขาหรือเปล่า ดูสิคะต้นข้าวของเราลมพัดเย็นสบายเลยค่ะ ข้าวสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพ่อดูแลดีค่ะ หญ้าในทุ่งนาก็แทบจะไม่มีสักเส้นเลยค่ะ เพราะว่าพ่อดูแลดีมากๆเลยค่ะ ตอนนี้คือลมพัดวิววิวเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ดูต้นมะละกอของเราสิคะออกผลเต็มเลยค่ะ ที่จริงมีอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่ผลมันดกมากๆเลยค่ะ แต่ว่าต้นมันล้มค่ะ แม่ก็เลยเก็บไปแบ่งชาวบ้านเขากินค่ะ เสร็จแล้วตัวเล็กก็จะกลับบ้านก่อนนะคะ มาถึงบ้านตัวเล็กก็ทำการอาบน้ำแต่งตัวเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ